วัสดีครับ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูด ถึงเรื่องการวอร์มนิ้วแล้วก็การฝึก กำลังของนิ้วแล้วก็การ ทำให้นิ้วเราไม่ติดไม่ขัดนะครับเวลาเราดีดของมือซ้ายและมือขวานะครับ มาดูนะครับ ข้อที่3นะครับ จะเป็นโน้ตคอร์ด A minor นะครับก็คือเราเรียนมา3คอร์ดแล้วเนาะคอร์ด C คอร์ด B ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด A minor ตรงนี้เนาะถ้าเราเล่นมานะครับจะแยกให้ฝึกทีละคอร์ดนะครับ แรกเริ่มทีเลยเราต้องฝึกไงก่อนครับเราต้องฝึกทีละสายก่อนก็คือ นะเอา3นิ้วก่อนนะเหมือนเดิมนะ P I M นะครับ P I M I ลักษณะเหมือนเดิมนี้ P อยู่หน้า I อยู่หลัง นะครับแล้วก็ M อยู่ต่อมานะครับแบบนี้เนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บ จ้องนิ้วไว้ นะครับพอได้แล้วก็เพิ่ม A เข้าไป A คือตรงนี้นะครับ P I M A นะครับทีนี้เราก็ไล่มาจาก C นะครับ นะครับพอได้ไหมมันก็จะเป็น step นะครับทีละ step จาก C เหมือนเดิม นะครับถ้าใครยังไม่ได้ก็ให้เล่นทีละจัง เป็นซ้อนเป็น4จังหวะก็ได้1 2 3 4 2 3 4 3 4นะครับพอได้แล้วนะครับเราก็เล่นเป็น pattern มานะครับ พอเข้าใจไหมนะครับก็ให้เล่นช้าๆก่อนในสัดส่วนนะครับอย่าลืมนะครับแบบวันนี้จะฝึกเน้นฝึกที่มือขวาเป็นหลักคือมือฝั่งนี้นะครับ P I M A นะครับเพราะบางคนนะครับบางคนที่เล่นนิ้วยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ นิ้วยังไม่เป็นระเบียบเวลาเก่านะครับยังกระดกนิ้วอย่างนี้อยู่มันจะทำให้เรานะครับเสียเวลานะครับนิ้วมันจะเสียเวลานิดนึงเรายกออกไกลนะครับเหมือนกันกลับกันก็คือเราจะต้องเอาเข้าไกลด้วยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเห็นไหมครับไกลเหมือนกัน เห็นนะ ครับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เราฝึกแบบนิ้วแบบใกล้ๆไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมครับครูตั๋วเล่นแค่นี้เองนะครับ ถึง นะครับตัวที นะครับ ขยับนิ้วแค่นิดเดียวนะครับเราก็จะได้แล้ว นะครับโอเคเนาะอย่าลืมเอาไปฝึกนะครับอย่าลืมไปฝึกนะครับจากไปทีละคอร์ดนะคอร์ด C ไป root B แล้วก็ไป A minor นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน root สุดท้ายก็คือคอร์ด G7 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ